ในชีวิตประจำวันเราทุกคนล้วนเคยเจอกับการถูกดูถูกหรือวิจารณ์จากคนอื่น แต่การจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารู้วิธีการจัดการกับจิตใจ และมีทักษะในการตอบรับอย่างมีประสิทธิภาพวันนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้ 15 วิธีจากจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณเอาชนะการถูกดูถูกได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจในตัวเองการใช้การสื่อสารที่ดีหรือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องรับรองว่าแต่ละวิธีที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นและสามารถก้าวผ่านคำวิจารณ์ที่อาจทำร้ายจิตใจได้อย่างสบายใจขึ้นครับ 1. มองการถูกดูถูกเป็นโอกาสในการพัฒนา การถูกดูถูกหรือวิจารณ์ในเชิงลบไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงหรือกลัวแต่มันสามารถเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองได้เช่นกันหากเรารู้จักมองในแง่ดีทุกครั้งที่คนอื่นวิจารณ์เราหรือดูถูกเรา เราสามารถพิจารณาว่ามีจุดไหนที่เราสามารถพัฒนาได้และแทนที่จะรู้สึกผิดหวังควรมองหาวิธีในการปรับปรุงหรือเพิ่มทักษะเพื่อให้เรากลับมาแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาวการถูกวิจารณ์เป็นโอกาสในการเติบโตซึ่งสามารถช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและกลายเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น ตัวอย่างการปรับใช้หากคุณทำการนำเสนองานในที่ประชุม และถูกวิจารณ์เรื่องวิธีการนำเสนอแทนที่จะรู้สึกเสียใจให้ถามตัวเองว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะปรับปรุงเช่นฝึกการพูดให้มั่นใจมากขึ้นหรือเตรียมการนำเสนอให้ดีก่อนหากเรามองว่าสิ่งที่ถูกวิจารณ์เป็นโอกาสในการพัฒนาเราจะสามารถปรับตัวและเติบโตจากประสบการณ์นั้นได้ 2. สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง การที่คนอื่นดูถูกเรามักจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้และไม่มั่นใจในตัวเองแต่วิธีที่ดีที่สุด ในการเอาชนะสิ่งนี้คือการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองการเชื่อมั่นในตัวเองจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับคำพูดที่รุนแรงหรือคำวิจารณ์จากผู้อื่นได้อย่างมั่นคง เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเองเราจะไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยหรือสงสัยในศักยภาพของเรา ตัวอย่างการปรับใช้หากคุณรู้สึกว่าคนรอบข้างมักจะดูถูกความสามารถของคุณในที่ทำงานแทนที่คุณจะรู้สึกโกรธหรือเสียใจคุณควรฝึกฝนทักษะต่างๆที่คุณต้องการเช่นการเรียนรู้การจัดการเวลาหรือการเสริมสร้างทักษะใหม่ๆเพื่อให้มั่นใจว่าคุณสามารถแสดงให้เห็นถึงความสามารถของตัวเอง 3. หลีกเลี่ยงการตอบโต้ด้วยอารมณ์ การตอบโต้ด้วยความโกรธหรือการโต้แย้งอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลงแต่ ยังทำให้คนที่ดูถูกเราเห็นว่า เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้การหลีกเลี่ยงการตอบโต้เชิงลบด้วยการใช้ความสงบ และเหตุผลจะช่วยให้เราสามารถรักษาความสงบ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้การตอบโต้ด้วยอารมณ์ไม่ได้ทำให้เราแสดงความแข็งแกร่งออกมาได้แต่การรักษาความสงบจะช่วยให้คนอื่นเคารพในความมีมารยาทและความสามารถในการควบคุมตัวเอง ตัวอย่างการปรับใช้ หากมีคนมาวิจารณ์หรือดูถูกคุณในที่ทำงานแทนที่จะตอบโต้ด้วยการโกรธ หรือการกล่าวหาคุณสามารถเลือกที่จะฟังและไม่ตอบโต้ทันทีจากนั้น อาจจะค่อยๆชี้แจงในเวลาที่เหมาะสม เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ยอมรับคำวิจารณ์ที่ไม่เป็นธรรมและสามารถมีท่าทีที่สงบและมีเหตุผลในการตอบกลับได้ 4. เรียนรู้จากคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะมองคำวิจารณ์จากคนอื่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจเราควรมองคำวิจารณ์นั้นเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง คำวิจารณ์ที่มีประโยชน์จะช่วยให้เราเห็นจุดที่ต้องปรับปรุงและทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้จากคำวิจารณ์คือการแยกแยะคำพูดเหล่านั้นเป็นส่วนๆและพิจารณาว่าส่วนไหนที่สามารถนำมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาตนเอง ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณถูกวิจารณ์เกี่ยวกับวิธีการทำงานในโปรเจกต์ที่สำคัญแทนที่จะคิดว่าคำวิจารณ์นั้นเป็นการโจมตีคุณ คุณอาจถามตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่ฉันสามารถทำได้ดีขึ้นในครั้งหน้า การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและคำแนะนำจะช่วยให้คุณพัฒนาและเติบโตขึ้นจากการถูกวิจารณ์ 5. มองหาความเป็นกลางและพยายามไม่สนใจคำดูถูก หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับการถูกดูถูกคือการมองหาความเป็นกลาง การยอมรับความจริงว่าในโลกนี้ทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและบางคนอาจจะมองเราในแง่ลบแต่อย่าปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นมีผลกระทบต่อความมั่นใจของเราอย่าหยุดที่จะทำสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้องและไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นการเลือกที่จะไม่ให้คำดูถูกเข้ามามีผลต่อจิตใจของเราเป็นก้าวแรกในการรักษาความสงบและความมั่นใจ ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณได้รับคำดูถูกจากเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างแทนที่จะใช้เวลาคิดเกี่ยวกับมันหรือโกรธควรเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด และให้ความสำคัญกับการเติบโตในด้านที่คุณเชื่อมั่นไม่ต้องสนใจความคิดเห็นของคนที่ไม่เข้าใจคุณ 6. หันไปหาความสำเร็จของตัวเอง หนึ่งในวิธีที่สำคัญในการจัดการกับการถูกดูถูกคือการไม่ให้น้ำหนักกับความคิดเห็นของคนอื่นเกินไปและหันกลับมามองความสำเร็จและสิ่งที่คุณทำได้ดีเองการมองหาความสำเร็จของตัวเองจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและความมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้าเมื่อเราโฟกัสที่ความสำเร็จของเราเองแทนที่จะสนใจคำพูดของคนอื่น เราจะสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างไม่หยุดยั้ง ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณทำงานในโครงการที่คุณทุ่มเทมาก แต่คนอื่น อาจไม่เห็นความสำคัญ หรือไม่ยอมรับในผลงานของคุณแทน ที่จะจมปลักอยู่กับการโต้แย้งหรือต่อสู้กับความคิดเห็นเหล่านั้น ให้กลับมามองดูว่าในระหว่างที่คุณทำงานนั้น คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง และได้พัฒนาทักษะอะไรจากงานที่ทำแม้คนอื่น จะไม่ยอมรับแต่การพัฒนาตัวเองจากการทำงานจะทำให้คุณก้าวหน้า 7. หลีกเลี่ยงการเข้าไปในวงจรแห่งการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เป็นการทำลายความมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อเราถูกวิจารณ์ หรือดูถูกจากคนอื่น เรามักจะตกอยู่ในวงจรของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มักจะดูเหมือนประสบความสำเร็จมากกว่า ซึ่งจะทำให้รู้สึกท้อแท้การหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และยอมรับในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความมั่นใจ ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานของคุณเก่งกว่า และทำได้ดีกว่า ในหลาย ๆ ด้านแทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับเขาควรกลับมามองสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณทำได้ดีเอง โดยการตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม และทำตามขั้นตอนในการพัฒนาตัวเองต่อไปแทนที่จะยึดติดกับการเปรียบเทียบที่ไม่มีวันจบสิ้น 8. ใช้การเงียบเป็นเครื่องมือในการตอบโต้ การเงียบหรือไม่ตอบโต้เมื่อถูกดูถูกไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่ง ทางจิตใจ การไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดจะทำให้เราไม่เสียเวลาไปกับการตอบโต้ที่ไร้ประโยชน์การไม่ตอบโต้ยังแสดงให้เห็นว่า เราสามารถควบคุมตัวเองได้และไม่ยอมให้ความคิดลบจากคนอื่นมาทำลายจิตใจของเรา ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณถูกคนอื่นดูถูกหรือวิจารณ์ ในที่ทำงานหรือแม้แต่ในที่สาธารณะแทนที่จะตอบโต้ด้วยคำพูดที่อาจทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงลองเลือกที่จะเงียบและแสดงออกด้วยการทำงานของคุณอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อคุณทำให้ตัวเองโดดเด่นด้วยผลงานไม่จำเป็นต้องให้คำตอบที่คุณไม่ต้องการให้กับคนที่ไม่ให้คุณค่ากับความสามารถของคุณ 9. ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองและพัฒนาไปข้างหน้า การยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการเอาชนะการถูกดูถูกเมื่อเราทำผิดพลาด การยอมรับและเรียนรู้จากมันจะทำให้เราไม่รู้สึกย่ำอยู่กับที่แต่กลับกลายเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนา การมองว่าเราสามารถแก้ไขและปรับปรุงจากข้อผิดพลาดได้จะทำให้เรามีความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และไม่ยอมให้คำวิจารณ์ที่ไม่ดีมาหยุดการพัฒนา ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณทำโปรเจกต์สำคัญในที่ทำงานแล้วเกิดข้อผิดพลาดแทนที่จะโทษตัวเองหรือรู้สึกว่าไม่สามารถทำอะไรได้ให้มองหาวิธีที่คุณสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นได้หรือการปรึกษากับคนที่มีประสบการณ์เพื่อหาทางที่ดีกว่าในการทำงานในอนาคตการยอมรับผิดพลาดทำให้คุณได้เรียนรู้และสร้างความมั่นใจในการพัฒนา 10. ตั้งเป้าหมายใหม่เพื่อกระตุ้นตัวเอง การตั้งเป้าหมายใหม่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการมุ่งไปข้างหน้า และทำให้ตัวเองมีแรงผลักดันในการเติบโตจากการถูกดูถูก เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะไม่ให้คำพูดหรือการดูถูกมามีผลกระทบต่อการก้าวไปข้างหน้าการตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เราโฟกัส และมองเห็นภาพรวมของสิ่งที่เราต้องการทำให้สำเร็จแทนที่จะหมกมุ่นกับสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเรา ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณรู้สึกว่าถูกดูถูกจากเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับการทำงาน หรือความสามารถของคุณแทนที่จะยอมแพ้หรือคิดว่าคุณทำไม่ได้ลองตั้งเป้าหมายใหม่ เพื่อพัฒนาตัวเองเช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือการปรับปรุงการสื่อสารในทีมสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และช่วยให้คุณก้าวข้ามการถูกดูถูกได้ 11. ใช้คำพูดที่สร้างสรรค์กับตัวเอง การใช้คำพูดที่สร้างสรรค์และเป็นบวกกับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความมั่นใจเมื่อเราถูกดูถูกการให้ความสำคัญกับคำพูดที่ดีกับตัวเองจะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น การพูดในเชิงบวกกับตัวเองจะช่วยสร้างความรู้สึกว่า เรามีความสามารถและสามารถทำสิ่งที่ดีได้ ตัวอย่างการปรับใช้ เมื่อคุณรู้สึกถูกดูถูกในที่ทำงานเกี่ยวกับผลงานหรือทักษะของตัวเองแทนที่จะยอมรับคำพูดนั้น และตกอยู่ในความรู้สึกผิด หรือท้อแท้ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันสามารถทำได้ หรือฉันได้ทำสิ่งดีๆมาแล้ว และมองหาข้อดีที่คุณเคยทำในอดีตเพื่อกระตุ้นตัวเองให้เดินหน้าต่อไป 12. สร้างพื้นที่ทางจิตใจให้กับตัวเอง การให้เวลาและพื้นที่กับตัวเองในการฟื้นฟูจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราถูกดูถูกการเอาชนะการดูถูกไม่ได้หมายถึงการลืมมันไปทั้งหมด แต่คือการให้เวลาในการทำใจ และมองสิ่งเหล่านั้นในแง่บวกการสร้างพื้นที่นี้ช่วยให้เราสามารถฟื้นฟูพลังใจ และกลับมาสู้ใหม่ได้ ตัวอย่างการปรับใช้ เมื่อคุณรู้สึกเครียดหรือรู้สึกเสียใจ จากการถูกวิจารณ์ หรือดูถูกจากคนรอบข้างลองหาสถานที่เงียบๆที่คุณสามารถสงบจิตใจเช่นการทำสมาธิการเขียนบันทึกหรือการออกไปเดินเล่นในธรรมชาติ เพื่อให้คุณฟื้นฟูพลังใจและกลับมาด้วยมุมมองที่สดใหม่ 13. ทำงานอย่างหนักและมุ่งมั่น วิธีที่ดีที่สุดในการตอบกลับการดูถูกคือการพิสูจน์ ด้วยการกระทำการทำงานอย่างหนัก และมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง จะทำให้คนที่เคยดูถูกคุณต้องมองคุณในมุมที่แตกต่างออกไปเมื่อคุณแสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นความพยายามและผลงานของคุณจะพูดแทนคำพูดของคนอื่น ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณถูกดูถูกในเรื่องของความสามารถในการทำงานลองตั้งเป้าหมาย ในการพัฒนาทักษะเฉพาะทางในสาขาที่คุณทำงานแล้ว ทำการฝึกฝนและเรียนรู้เพิ่มเติมให้ดีขึ้น เช่นการเข้าร่วมคอร์สฝึกอบรมการอ่านหนังสือเกี่ยวกับงานที่คุณทำ หรือการขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าการแสดงออกด้วยการทำงานหนัก จะทำให้คุณได้รับความเคารพจากคนอื่น 14. ฝึกทักษะการสื่อสารที่ดี การสื่อสารที่ดีสามารถช่วยให้คุณตอบสนองการดูถูกอย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกการสื่อสารอย่างมีสติ และไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ถูกดูถูกได้ดีขึ้น การพูดอย่างมั่นใจและมีเหตุผลจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ และไม่ถูกทำให้เสียศักดิ์ศรีจากคำพูดของคนอื่น ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณถูกวิจารณ์ในที่ประชุมหรือในที่ทำงานลองพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง และอธิบายความคิดเห็นของคุณอย่างชัดเจน และสุภาพแทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือคำพูดที่รุนแรงการพูดด้วยเหตุผลจะช่วยให้คุณดูมีความเป็นมืออาชีพ และควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น 15 หมั่นพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาตัวเองไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเก่งขึ้น แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกมีค่าและมีความมั่นใจในตัวเองเมื่อเราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราจะไม่รู้สึกต่ำต้อยหรือถูกดูถูกจากคำพูดของใคร เพราะเรารู้ว่าเรากำลังพัฒนาและเติบโตอยู่ตลอดเวลาการตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองและทำตามแผนที่ตั้งไว้จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ตัวอย่างการปรับใช้ หากคุณรู้สึกถูกดูถูกเกี่ยวกับความรู้หรือทักษะลองตั้งเป้าหมาย ในการพัฒนาความรู้ใหม่ๆ เช่นการเรียนคอร์สออนไลน์การอ่านหนังสือหรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะที่คุณต้องการ คุณจะพบว่าเมื่อคุณพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคุณจะมีความมั่นใจ และไม่รู้สึกถูกทำลายจากคำพูดของคนอื่น สรุปการเอาชนะการถูกดูถูกเริ่มจากการสร้างความมั่นใจในตัวเอง และใช้คำพูดที่บวกเพื่อกระตุ้นตัวเองสร้างมุมมองที่ดีในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และคำวิจารณ์จากผู้อื่น การใช้การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้ดีกว่าการมุ่งมั่นทำงานหนัก และพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณพิสูจน์ให้เห็นว่า เราไม่ได้ถูกจำกัดโดยความคิดเห็นของคนอื่นควบคุมอารมณ์ และคิดอย่างมีเหตุผล สามารถทำให้คุณดูมีความเป็นมืออาชีพ ในทุกสถานการณ์ ทั้งนี้การสร้างพื้นที่ให้ตัวเองฟื้นฟูจิตใจ และมีสมาธิในทุกการกระทำจะช่วยให้คุณก้าวข้ามคำดูถูกไปได้สำเร็จ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคุณแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ